สวัสดีค่ะเป็นผมนาชแนลค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม sakuraschoolsimulator เนี่ยค่ะ ว้าวลิ้นพันไปหน่อยนะทุกคน วันนี้ เรานั้นจะมาทำ ตอน เมื่อวานนี้อ่ะ โดนัทลงคลิป รีวิวบ้านสามหลังไปใช่ไหม ตอนนี้ โดนัท และอีกคลิปหนึ่งอ่ะก็จะเป็นล่าท้าผี ซึ่งแบบว่าก็กล้ากลัวๆหน่อยนะคะ แบบว่ามันไม่มีอะไรหรอกเข้าไปเลย แต่พอจะเข้าไปกลัว นะคะ พอทำให้มันเป็นเช้าตรู่แล้วไม่จะไปกวนชาวบ้าน อยู่ดีๆมันก็มาโผล่ เหมือนมันมาเกิดใหม่อีกครั้งนะคะ โอเค ซึ่งวันนี้โดนัทจะทำอะไรดี ทำอะไรดี ทำอะไรดี ทำอะไร ตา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  ทำอะไรดี ป่วนชาวบ้าน ก็น่าจะทำไปแล้ว ทำอะไรเนี่ยทำอะไร เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามีเงินตรงนี้ เท่าไหร่อ่ะเอาได้1,000เอง ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร ล่าสุดเราได้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ เงินอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนู้น 1,000 เองโอ้โห ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรดี ทำอะไรรถดีไหม อ๋อ ทุกคนรู้ไหมว่าโดนัทเคยทำอันนี้ละเอารถอันนี้อ่ะแบบว่าไปขับชน รถน้ำเงินที่ขับไปมานะทุกคน ซึ่งแบบว่าชนแรงๆครั้งเดียวอ่ะควันขึ้นครั้งที่สองอ่ะ พัง เราจะลองชนคันนั้นแรงๆดู เอาแบบอ๋อคอนเทนต์ก็คือ อุ้ยเราปิวเองอะปิว ปิวปิวเองไงเออปิวแบบพลางพลางเลยเป็นโจ๊กเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ ก็ น่าจะแรงพอสมควร จะไปดูรถคันนั้นสิ ชนให้แหลกไปเลยครับ มาสิ เอาแบบนี้ดีไหมคนธรรมดาหาเรื่องคนดี คอนเทนต์นะคอนเทนต์ คนธรรมดาหาเรื่องคนดี อย่างเงี้ย นี่คือการหาเรื่อง ซึ่งเราก็ต้องทำผิดกฎระเบียบหน่อยนะคะ เฮ้ย อะไรอะ เราเป็นอะไร ชนอันนั้นปุ๊บหายวับกับตา ดีนะที่ยังไม่พังเสียก่อน จ้า โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะค่อยๆขับค่อยขับ คันนั้นแหละเคยทำแล้วเคยทำแล้ว เราไปกดแค้นใครมาสักคนอ่ะ ให้เขาไปก่อนไปเยอะๆเลย ไปเยอะๆเลย แต่เราก็โดนเองนะคนโดนซ้อนกลับอ่ะ โอเค คราวนี้แหละเป็นจังหวะดีของเรา เป็นจังหวะดีของเรานะคุณ จ้า ทำไมเขาไม่ยอมเหรอ ถ้าเขาไม่ยอมอย่างนี้ก็ได้ ได้นะ แต่ฉันคิดว่า ควรจะหลบหลีกคนไม่ดีอย่างฉันก่อนนะ ฉันพร้อมแล้ว ไม่ยอมใช่ไหมล่ะ ไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอม ไม่ยอม คนอย่างเราจะไปยอมได้ไง กรรมตามสนอง มาสิ โอ้ย รถเราพังเสีย ก่อน รถเราจะพังแล้ว โอ้ย แต่ก่อนเคยแบบว่า เฮ้ย แล้วรถเขาก็จะพังอ่ะ ก็ยังว่าอยู่ เขาออกจากรถหรือเปล่า ยะใช่เอ้ย แต่รถเราก็พังไปก่อน เร็วๆเอารถส้ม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  ส้มรับพ่อ พ่อรับส้ม อะไรเนี่ย เร็วๆเอามาช้าก่อนนะคะ เขาน่าเลี้ยวเพราะว่า พอเห็นใดก็ไม่รู้เออนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วชนไปเลยสิครับ ไปหาตำรวจแล้วไง ตำรวจก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ช้า รถเราก็ติดแงะนะคะ รถเราติดแงะเลย ใช่จมเข้าไปในดินเลยอ่ะ โอ้ยโน คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไปดูแถวตำรวจสิตำรวจไม่ได้ไปไหนโอเครอดไป โอ้ยโน และรถคันต่อไป ก็คงเป็นตามเธอเลยสินะ เอารถดีๆก่อน อือฮะ รีบไปรีบไปรีบไป จ๋า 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 เอออยู่ไหน ฉันจะเจอตัวเจ้า ฉันขอไปทางนี้ก่อนนะกันนะ ทาง ไหนไงเจอแล้ว เจอแล้ว รถเขาเป็นไงบ้างอะ ยังจะถามอีกเหรอยังจะถามอีกเหรอ ก็โดนไปสิครับอีกคันหนึ่ง โอ้ยโน โอ้ my god มี4คันใช่ไหมทำไปแล้ว3คัน เหลืออีก1คันก็คือรถกระบะ เขาจะไปจอดรอเราก่อนก็ได้นะเพราะว่าที่จอดก็เดียวกันกับรถคันน้ำเงินอันนั้นเลย ไปดูตรงที่จอดสิ ว่าเป็นยังไง สบายดีหรือเปล่า ต้องไปดูเลย ไม่อยู่ หรือว่าอยู่ข้างหลัง หรือว่าเขาวางแผน เฮ้ย รถคันน้ำเงินหาย แล้วรถเราก็เป็นอย่างนี้ สภาพ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เหมือนเดิมใช่ไหนล่ะ ประเด็นรถหาย รถน้ำเงินหาย เราจะใช้รถนี้ ดูสิตกใจหมดเลย ตกใจคนเนี่ย วิ่งไปไหนไม่รู้เรื่อง เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ใช่คนเมื่อกี้ แสงเนี่ย อุ้ย เฮ้ยแปลกนะรถหายนั่นไงเจอ สบายตีหรือเปล่า ตี สบายดีหรือเปล่า ติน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  ตี รถหาย โอ้ยยังว่าอยู่รถหายไปไหนรถอยู่นั่น รถติดแงะอยู่นะคะ ตี ตีตูด อุ้ยเฉียด เจ้าจะโชคดีไปตลอดทางก็ไม่ได้ ยา จ้า จ้าจ้า โอ้ยไม่นะ เขาจะไปไหน จ้า จ้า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  ถอยหลังไป รถคันนี้บอกว่า ทำอะไรยากมาก เราจะไม่ยอมเป็นที่ โหลนะคะ จ้า โอ้โหถึงขั้นตีลังกา3ตลบเลยค่ะแต่ก็ยังไม่พัง อะไรเนี่ยทำไมไม่พัง ฉันจะเอาให้เจ้าพัง นี่คือการสู้รบอย่าง ได้แล้วคน ใกล้แล้ว จ้า รถได้พังไปเสียก่อน ฉันพูดอะไรสักอย่างกับเธอนะ โอ้โซ โอเค ตอนนี้กี่นาทีเนี่ย อุ้ย จะดูนาที 13 นาที โอ้ย 13 นาทีแล้วเหรอ จบคลิปกันค่ะสำหรับวันนี้ไปกันนะคะ บ๊ายบาย ทันเวลาเนอะ ทันเวลา บาย